มาดูที่เรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจช่วงนี้เดือนสิงหาคม ก็จะเป็นวันวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เด็กๆหลายๆคนก็ติดตามรอคอยนะครับ ส่วนทางด้านของ รองนายกรัฐมนตรีนายคารมพลพร ขออภัยครับนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.ก็เชิญชวนนะครับเยาวชนและพี่น้องประชาชนเนี่ยเยี่ยมชมและก็ร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2567 นะครับปีนี้เนี่ย จัดขึ้นนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่า Future Science Community for All นะครับจัดตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ฟังวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2567 ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับโดยการจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปีนี้นะครับนับเป็นการเฉลิมฉลองวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติและก็เป็นปีที่มีความหมายอย่างยิ่งด้วยนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทยแล้วนะครับก็ยังเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยนะครับคุณผู้ฟังให้ก้าวไปข้างหน้าสู่การเป็นพลเมืองที่มีความรู้ความสามารถและก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อประเทศชาติด้วยนะครับปีนี้จัดขึ้นด้วยแนวคิดที่ว่า Future Science Community for All นะครับก็คือมีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาศักยภาพของประเทศนะครับเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนและก็ประชาชนสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตสำหรับรูปแบบการจัดงานนะครับก็จะคล้ายๆกับเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ฟังที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองเขาก็จะมีการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆแล้วก็มีนิทรรศการหลากหลายที่น่าสนใจนะครับทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศเองด้วยนะครับโดยจะออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้น้องๆเยาวชนและก็พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับเข้าไปเรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับวิทยาศาสตร์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ